เรียนคณะคุณครูและเพื่อนๆนักเรียนทุกคนนะคะ พวกเราเป็นตัวแทนของทรัพยากรทางอากาศค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสี่คนจะมานำเสนอเรื่องทรัพยากรทางอากาศค่ะ
ของผสมที่เกิดจากก๊าซหลายชนิด อากาศบริสุทธิ์จะไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และไม่มีรส ตามธรรมชาติแล้วอากาศที่บริสุทธิ์จะหาได้ยากมาก และการที่อากาศลอยปนอยู่กับลักษณะทางกายภาพจึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลง ก๊าซที่ห่อหุ้มตั้งแต่ผิวโลกจนสูงขึ้นไปประมาณ 900 กิโลเมตร โดยจะเกิดร่วมกับลักษณะทางกายภาพอื่น ได้แก่ อุณหภูมิ ความกดอากาศ ความชื้นลม และอนุภาคฝุ่นผง หรือมลสาร ซึ่งอยู่ในระดับต่ำ และคงอยู่ได้ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก บรรยากาศที่สูงขึ้นประมาณ 80 กิโลเมตร จะมีส่วนผสมของก๊าซคล้ายคลึงกัน
ผลกระทบของทรัพยากรอากาศ ทำลายสุขภาพ อากาศเสียทำให้เกิดโรค เช่น แพ้อากาศ โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ การไหลเวียนโลหิต ทำลายสิ่งก่อสร้างและเครื่องใช้โดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างที่ทำด้วยโลหะ ทำให้เกิดการสึกกร่อน ทำให้หนังสือและศิลปกรรมต่างๆ เสียหาย
ค่ะ สาเหตุของการเกิดมลพิษทางอากาศนะคะ สาเหตุเกิดการจากการทำของมนุษย์ มักเกิดจากการเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์ค่ะ สาเหตุเกิดมลพิษจากธรรมชาติ สาเหตุจากธรรมชาติเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากค่ะ อย่างเช่น การเกิดระเบิดของภูเขาไฟจนทำให้เกิดควันและเถ้าถ่านกระจายสู่อากาศเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะ แนวทางการแก้ปัญหา 1. ปลูกต้นไม้เพื่อดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 2. ใช้รถสาธารณะแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัวในระยะทางใกล้ๆ 3. เปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดใสเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ 4. ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งาน 5. ลดการกินเนื้อสัตว์เนื่องจากอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์เป็นหนึ่งในสาเหตุการเกิดมลพิษ 6. ลดการใช้ถุงพลาสติก โดยการนำมา ขออภัยค่ะ โดยการเปลี่ยนมาใช้ถุงกระดาษหรือถุงผ้าแทน 7. จัดการระเบียบการเผาหญ้าหรือขยะมูลฝอย ลดการเผาไหม้ในที่โล่ง
ค่ะ พวกเราทั้งสี่คนจากกลุ่มทรัพยากรทางอากาศขอขอบคุณค่ะ คำถาม ถามฟิล์มค่ะ แนวทางการแก้ไขทางทรัพยากรอากาศคืออะไรคะ ยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างค่ะ
ลดการเผาไหม้ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม อ่ะลดการเผาไหม้ตอบแบบว่าคล่องแคล่วมากครูมีคำถามกลุ่มนี้ครูสงสัยประเด็นนิดนึง อุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ใช่ไหมมีผลต่อทรัพยากรอากาศยังไง ใช่ไหมขอกลับไปสไลด์ตะกี้แป๊บนึง เออ ข้อ 5ค่ะ การลดกินเนื้อสัตว์เนี่ย เนื่องจากอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์เป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุการเกิดมลพิษนี่ยังไงคะ ขออธิบายเพิ่มเติมหน่อย
บางอุตสาหกรรมอาจจะใช้เนื้อสัตว์หรืออาจจะแบบยังไงดี
อธิบายหน่อยนึงเออ นั่นแหละที่หนูพูดนั่นแหละ
อาจจะเผาเนื้อสัตว์แบบในฐานที่มีก๊าซที่ไม่ปลอดภัยจึงทำให้เกิดมลพิษเพิ่มค่ะ
อืมโอเค โอเค ไม่มีข้อข้องใจละอ่ะโอเคปรบมือให้กลุ่มนี้ค่ะ